ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์กำลังคุยกับท่านเรื่องของจิ้งหรีดซึ่งคุยมาให้ฟังแล้วว่า ชนิดของจิ้งหรีดนั้นมันมีสี่ชนิดนะครับทองดำทองแดง นะฮะแมงสะดิ้งหรือจิ้งหรีดบ้าน หรือจะเรียกว่าจิ้งหรีดทองแดงลายก็แล้วแต่แล้วก็จิ้งโกร่ง คราวนี้เรามารู้จักวงจรชีวิตของจิ้งหรีดนะครับ เวลาท่านจะเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ยนะครับเริ่มตั้งแต่จิ้งหรีดระยะไข่ตัวอ่อนตัวเต็มวัยแล้วก็ผสมพันธุ์วางไข่ในครบรอบวงจรเนี่ย มันจะใช้เวลาประมาณเก้าสิบวันถึงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวัน โดยจิ้งหรีดแต่ละระยะการเจริญเติบโตก็จะมีรูปร่างหน้าตาต่างกันไป เราไปดูไข่จิ้งหรีดก่อน นะฮะท่านใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งรีบเพาะเลี้ยงยังไงรู้จักจิ้งหรีดซะก่อน ระยะไข่เนี่ยนะครับไข่จิ้งหรีดนี่จะมีสีออกเหลืองๆ ถ้าเปรียบเทียบไปก็คล้ายๆกับเมล็ดข้าวสารนะครับ นะเมล็ดข้าวสาร ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า มิลลิเมตร และความสามารถในการวางไข่นั้น จิ้งหรีดจะไข่เป็นรุ่นๆครับ รุ่นหนึ่งนั้นประมาณสองร้อยถึงสามร้อยฟอง นะครับและในแต่ละรุ่น จะวางไข่ห่างกันประมาณสิบห้าวัน ก็หมายความว่าแม่จิ้งหรีดตัวหนึ่งเนี่ย จะมีโอกาสวางไข่ได้ประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง ก็เฉลี่ยว่าประมาณทั้งหมดเนี่ยหกร้อยถึงประมาณ หนึ่งพัน ฟอง นี่เป็นระยะไข่ นะครับ ทีนี้ ระยะ ตัวอ่อน พอฟักออกจากไข่ มันก็จะเป็นตัวอ่อนใช่ไหมครับ ไอ้ตัวอ่อนหลังจาก วางไข่ไปแล้ว สามอาทิตย์ เราจะเห็นว่าเริ่มมีลูกจิ้งหรีด ที่ฟักออกจากไข่ ถ้าดูเผินๆเหมือนมดครับ นะผมเคยเลี้ยงตอนแรกเอ๊ะตัวอะไรเล็กๆกระโดดไปกระโดดมานี่เลยครับ ตัวลักษณะคล้ายมดไม่มีปีกครับ และมันจะลอกคราบทั้งหมด แปดครั้ง จึงกลายเป็นจิ้งหรีดตัวเต็มวัย นะฮะ ไอตัวอ่อนพอเริ่มโตขึ้นจะเริ่มมีปีก คือคือปีกยังไม่เต็ม เขาก็จะเรียกว่าอ๋อจิ้งหรีดระยะ ใส่เสื้อกั๊กเนี่ย นะฮะระยะตัวอ่อนเรียกว่าระยะใส่เสื้อกั๊ก พอไปถึง ระยะตัวเต็มวัย นะระยะตัวเต็มวัย คือปกติตัวเต็มวัยนี่เราก็หมายว่าก็เริ่มจะดูรู้แล้ว ตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวไหนเป็นตัวเมีย นะครับ ตัวผู้นี่ อย่างพวกผมนี่จะคุ้นและเราไม่จับจิ้งหรีดตัวเมียมากัดกัน <laughs> เราจะใช้จิ้งหรีดตัวผู้ นะครับ จิ้งหรีดตัวผู้นั้น ปีก ที่เรามองไว้เนี่ยนะมันจะเห็นย่นย่นครับ นะย่นย่นหนามหนาม แล้วก็ไอการที่มันเป็นอย่างนี้แหละ มันจะใช้ปีกคู่หน้าเนี่ยถูกัน สังเกตดูเวลามันจะร้องเนี่ยมันจะต้องขยับปีก นะฮะชาวบ้านอย่างเด็กๆเราเรียกว่าปีกมันจะพองขึ้นมา นั่นแหละครับ แล้วมันจะใช้ถูกัน ถูกันทำไมถูกันเพื่อที่จะ ส่งเสียง นะฮะและจิ้งหรีดตัวผู้ จะเล็กกว่าจิ้งหรีดตัวเมีย ถ้าเป็นจิ้งหรีดตัวเมียเราจะเห็นปีกข้างบนเนี่ยนะฮะเรียบ แต่ จุดเด่นของจิ้งหรีดตัวเมียก็คือว่า ส่วนหาง นะฮะ ที่ปลายของตัวจิ้งหรีดเนี่ยนะฮะ มันจะมีอวัยวะวางไข่ คล้ายๆเข็มยื่นยาวออกไป นะครับยื่นยาวออกไปจากส่วนท้อง แต่ถ้าจะเป็นตัวผู้ก็สั้นๆแล้วตัวเล็กกว่า คือดูชัดอะดูง่ายไอ้จิ้งหรีดตัวผู้ตัวเมียเนี่ย นะทีนี้ ไอ้เวลาผสมพันธุ์ทีครับ แม้มันพิลึกกึกกือครับ นะคือหลังจากที่จิ้งหรีด มันจะผสมพันธุ์หลังจากลอกคราบ เป็นตัวเต็มวัยไปแล้ว ประมาณ สามถึงสี่ วันหมายถึงว่าปีกเต็มแล้วนะ สามถึงสี่ วันก็จะเริ่ม มีอารมณ์ความรู้สึกผสมพันธุ์ได้ เทคนิคการผสมตัวผู้ก็จะขยับปีกคู่หน้าถูกันไปถูกันมาส่งเสียงกรีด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  เสมือนจะร้องเพลงเชิญชวนเจ้าสาวว่า พร้อมจะผสมพันธุ์กับฉันไหม แน่ ทีนี้ไอ้จิ้งหรีดนี่มันพิลึกพิลือตรงที่ว่า เวลาผสมพันธุ์นะครับตัวผู้อยู่ข้างล่างเลยครับ ตัวเมียโดดขึ้นคล่อมนะฮะ ตัวเมียตัวใหญ่โดดขึ้นคล่อมหลังตัวผู้ครับ นะแล้วก็จะใช้ระยะเวลาในการผสมพันธุ์กันประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาที นะครับ พี่น้องครับ และ ตัวเมีย นะ เมื่อหมดการวางไข่รุ่นสุดท้าย ตัวเมียก็จะถึงการอวสานเสียชีวิตไป นะครับนี่นี่เป็นบทบาทของการผสมพันธุ์ของจิ้งหรีด นะฮะบางทีไม่รู้ตัวไหนตัวผู้ตัวเมียดูเวลามันผสมก็ไอ้ตัวไหนอยู่บนตัวเมียครับ ทีนี้จิ้งหรีดตัวเมีย ก็จะเริ่มวางไข่ หลังจากผสมพันธุ์แล้ว สามถึงสี่ วัน โดยมันจะใช้อวัยวะ จากส่วนท้องที่ยื่นไปเนี่ยที่เรียกว่าเข็มเนี่ยนะหรือว่าจะเรียกอวัยวะวางไข่เนี่ย แทง แทงลงไปในดิน เพื่อวางไข่แต่ถ้าเราเพาะเลี้ยง เราจะไม่ใช้ดิน เราจะใช้ขี้เถ้าแกลบใส่น้ำชุ่มๆหรือจะเป็นทราย นะครับมันก็จะทิ่มแทงลงไป นะครับและมันก็จะออกไข่อย่างที่ผมได้บอกไปแล้ว ว่าจะออกไข่ประมาณสัก หกร้อยถึงประมาณ หนึ่งพัน ฟองโดย เป็นไข่เป็นรุ่นๆไป รุ่นหนึ่งก็ตกประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ฟองเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปมันก็จะ วางไข่ นะฮะเป็น มันก็จะวางไข่ทั้งหมดเนี่ยประมาณสักสามช่วงด้วยกัน นะครับ และมันก็จะค่อยเจริญเติบโตจากตัวเล็กๆเหมือนมดนะลอกคราบไปเรื่อย นะครับจนกระทั่ง ตัวใหญ่ซึ่งก็ จะเป็นตัวเต็มวัย นะครับในเวลาต่อมา เพราะฉะนั้นหนึ่งรอบของการเลี้ยงจิ้งหรีด จึงใช้เวลาประมาณสักเก้าสิบวันถึงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบวันคือ สามถึงสี่ เดือนแล้วแต่ชนิดของจิ้งหรีด นั้นแล้วแล้วเวลาเราเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ยนะครับ เราจะไม่เลี้ยงปะปนกัน เราจะเลี้ยงเป็นรุ่นรุ่น ซึ่งเมื่อเราได้ไข่ที่วางอยู่ในขันแล้วเนี่ย เราก็จะเอาไข่นั้น จากขันนั้นไปวางในภาชนะที่เลี้ยงใหม่ ซึ่งเราจะใช้ภาชนะอะไรในการเลี้ยงก็ เดี๋ยวผมจะค่อยคุยให้ให้ท่านได้ฟัง นะฮะแต่ว่าอยากจะพูดถึงว่าไอ้สิ่งแวดล้อมที่จิ้งหรีดเขาชอบเนี่ยนะ คือถ้าพูดถึงว่าอากาศร้อนมากก็ไม่ชอบ เย็นไปก็ไม่ดี อยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส อันเนี้ยเหมาะ จิ้งหรีดสามารถกินได้วางไข่เพิ่มประชากรได้อย่างดีเลย นะครับถ้าอุณหภูมิต่ำ จิ้งหรีดจะไม่สามารถผสมพันธุ์และวางไข่ได้นะครับ และพื้นที่ ที่จิ้งหรีดชอบจะต้องอยู่ในร่มครับ ไม่ตากแดดตากฝน นะฮะถ้าร้อนฝนตกชุก จะไม่ผสมพันธุ์และก็จะไม่วางไข่ นะฮะน้ำจิ้งหรีดต้องการน้ำสะอาดแต่ต้องการน้ำน้อยมาก นะครับแต่ถ้าไม่สะอาดเอามันก็จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมาได้ นะฮะ ดินสำหรับวางไข่ ปกติจิ้งหรีดจะชอบถ้าโดยธรรมชาตินะฮะจะชอบวางไข่ที่ดินร่วนปนทราย นะหรือที่แกลบ งั้นถ้าเป็นดินแข็งมันจะแทงเข็มลงไปไม่ได้ งั้นเวลาเรา เลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ยเราก็เลยใช้ ทราย นะทรายใส่น้ำชุ่มๆนะใส่ในขันไว้ แต่อย่างที่ผมเคยทดลองเลี้ยงผมเอา ขี้เถ้าแกลบ นะครับ ใส่ในขัน นะฮะแล้วก็ให้มันชุ่มๆน้ำ นะครับแล้วก็โอ้อีตอนเห็นลูกจิ้งหรีดออกมานั้น มันก็เรียกว่าชื่นอกชื่นใจ นะครับแต่ว่าตอนผมเลี้ยงผมไม่ได้แยกอะผมปล่อยคือเลี้ยงเพื่อให้รุ่นนั้นหมดไปเท่านั้นตามที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้ว ว่าไปตลาดนัดเห็นเขาเอาจิ้งหรีดตัวเป็นๆ จะเอามาทอดเป็นๆผมทนไม่ไหว <laughs> ผมก็เลยซื้อมาหมดเลยนะครับอ้าวแล้วต่อไปเราจะได้คุยถึงเรื่องการจัดเตรียมสถานที่แล้วก็จะเลี้ยงจิ้งหรีดกันยังไงสร้างโรงเรือนยังไงและที่จิ้งหรีดจะอยู่จะเป็นยังไงกันต่อไปนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร